วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ที่ศูนย์บัญชาการบริหารการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 จังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์จตุชัย มณีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารการจัดการวัคซีน เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน แนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด-19 ของจังหวัดเชียงใหม่ โดยที่ประชุมได้มีการพิจารณาและติดตามการบริหารจัดการวัคซีนของกลุ่มนักเรียนนักศึกษา รวมถึงกลุ่มองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน พร้อมทั้งได้มีการรายงานผลของการจองวัคซีนบูสเตอร์เข็ม 3 ผ่านเว็บก๋ำแปงเวียง โดยเงื่อนไขในการเปิดจองวัคซีนต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคครบ 2 เข็ม ก่อนวันที่ 1 มิถุนายน 2564 และยังไม่เคยได้รับวัคซีนบูสเตอร์โดสเข็ม 3 ทั้งนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่จะเรียกคิวฉีดเมื่อได้รับการจัดสรรวัคซีนบูสเตอร์เข็ม 3 ต่อไป